อดีตยอดมวยไทย อดีตแชมเปี้ยนโลกชื่อดังเลยครับ ดูแลบริหารงานอยู่แล้วสอนให้ด้วยตัวเองเลยนะครับ ที่สาสกุลยิม ขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับ ภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอาคาเดมี่ครับ ขอบคุณมวยเด็ด 789 พร้อมด้วยคลองสวนภูรีสอร์ทและร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา ดูแลและบริหารงานโดยคุณออม และคุณนิพาพันธ์พงศถิตขอขอบพระคุณครับ
ยกนี้เกมเปิดเต็มรูปแบบแล้วนะครับชวนทะเลาะเลยนะครับเด่นผาด่าง อยู่ห่างไม่ได้ครับดูว่าช่วงชกจะเสียเปรียบเล็กๆเอาซ้ายไปครับขุนณรงค์ตั้งป้อมถีบไว้ก่อนครับทำลายจังหวะมีหมัดด้วยเอาละครับยัดเข้าไปครับใกล้ๆใกล้ๆมาขวางไว้มามันยังใกล้แต่ว่าออกอาวุธได้กรรมการต้องปล่อยให้ออกอาวุธเลยนะครับยัดเข้าไปเอาละครับมาสู้กันกลางเวทีต่อครับ
จังหวะวงในนอกจากเข่าแล้วก็มีศอกแจมด้วยครับโดยเฉพาะทางด้านของขุนณรงค์ครับมาแต่ว่าเด่นผาด่างไม่สนแล้วครับ ช่วงชกเสียบโอ้โหโดนดักแทงซ้ายครับแม่ขุนณรงค์ฉวยโอกาสได้ดีครับแต่ว่าเด่นผาด่างยังไม่สนแล้วครับเปิดเกมเดินชนต่อเนื่องครับดูครับจับในได้ครับยัดเข่าซ้ายพยายามใช้ความแข็งแกร่งครับเด่นผาด่างแต่ว่าขุนณรงค์ครับดูครับป้ายหน้าไว้ก่อนเลยครับเอานวมอุดจมูกไว้ทำให้หายใจไม่สะดวกแล้วครับนี่เป็นเทคนิคครับไม่ฟาวไม่ผิดกติกาครับ
นี่ครับว่าโอ้โห นี่ครับแหมที่เขาบอกว่าเป็นพิกัด ยอดนิยมพิมพ์นิยมครับ ดูครับมาดูเวลาออกอาวุธนี่สนุกกับเกมทั้งคู่แล้วครับ ไฟแดงนี่จากกำแพงเพชรน้ำเงินหนองบัวลำพูมาเปิดเกมชวนทะเลาะ อ่ะกรรมการแยกก่อนครับ
ชนอย่างเดียวครับนี่แหละครับสนั่นเมืองครับศึกเพชรยินดีวันครอบครัวครับขยับหาช่องมีโดนซ้ายครับ คู่นี้นี่วัดเลยนะครับวัด ลูกแม่นอยู่ที่แดงครับลูกตื้อลูกแข็งแรงอยู่น้ำเงินยัดเข่าเข้าไปยัดคืนมาโอ้โหสามคนบนเวทีนี่ออกแรงเยอะกันหมดเลยครับมาสู้กันต่อกลางเวทีครับ พักก่อนครู่เดียวครับเดี๋ยว
นักชกที่เตะก้านคอชนะน็อกคู่ต่อสู้ลงมาได้นี่รับเพิ่มพิเศษไปอีก 10,000 บาทครับ ขอต้องขอบพระคุณด้วยนะครับทั้งคุณจิ้นเจเจแล้วก็ เจเจ by Memory ครับ
ตามกันต่อนะครับยกนี้ยก4แล้วครับ101 ปอนด์ครับขุนณรงค์แดงครับเด่นผาด่างน้ำเงิน ชอบแบบไหนครับซ้ายครับมาช้าไม่ได้นะครับเด่นผาด่างเพราะว่าโอ้จังหวะแหมฝีมือนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ขยับหาช่องเข้าทำเอาซ้ายนี่แหละครับมาต้นต้องรับไปก่อนนะครับต้องเป็นนักลงทุนวันนี้เด่นผาด่างลงทุนแล้วจะได้กำไรหรือขาดทุนครับ
ต้องดูครับเพราะว่ายกนี้ครับทางด้านของขุนณรงค์นี่เปลี่ยนแผนครับ จากที่ยืนกาดขวายกนี้นี่เขารู้ครับว่าทางด้านของเด่นผาด่างจะเดินเข้าหาครับเลยปักหลักวางกาดซ้ายครับเพื่อเน้นแข้งซ้ายแล้วครับแต่ว่าจังหวะนี้ดูในครับเด่นผาด่างเบียดจนถึงตัวแต่ว่าจังหวะจับในยังไม่ถนัดครับ ต้องเดินใหม่ครับเบียดเข้าไปแข้งขวาไปครับทางด้านของขุนณรงค์เตะซ้ายเตะขวาติดเบรกมีดักแทงครับดูในครับเด่นผาด่างเกี่ยวได้ พยายามจะใช้ความแข็งแรงแต่ว่าจังหวะมันไม่ให้ครับขุนณรงค์นี่จุกจิกจุกจิกครับยังเกี่ยวไม่ติดครับมีดักแทงด้วย
โอ้โหอ้าวมาเริ่มออกแข้งได้สวยครับมาซ้ายหน้าของฝ่ายน้ำเงินนี่ เริ่มเจอเป้าแล้วครับมาเรดาร์ออกแล้วซ้ายหน้า มาดีแล้วครับฝ่ายน้ำเงิน โอ้โหนี่ครับมาคู่นี้เหมือนชิงกันออกแข้งหน้าเลยครับอ่ะตอนนี้เดินเปิดเกมเอา ไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจครับมาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เปลี่ยนเป็นกาดซ้ายกาดขวาครับคือเปลี่ยนแล้วต้องทำให้ดีด้วยเอาแม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบางครั้งนี่ตัวเองงงเองนะครับ เด่นผาด่างพอโอ้ยเดินแล้วออกอาวุธนี่ก็ถือว่าทำได้สวยเลยนะครับขุนณรงค์ตั้งป้อมครับขยับหาโอ้โหคนละทีครับนี่แหละครับไม่มีใครยอมใครเลยครับอยากจะได้รับการชูมือทั้งคู่ครับเที่ยวสงกรานต์มีความสุขเลยครับถ้าใครได้เป็นผู้ชนะครับ
ปลายยกครับคู่นี้นะครับชกกัน2นาทีพัก2นาทีนะครับหมดยกที่4
899 4499 นะครับ รวมถึงบริษัทชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดครับ ออกแบบป้ายโฆษณาตู้ไฟครับ โดยเสียปามบางแสน แล้วก็ขอบคุณนะครับ Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อครับยกสุดท้ายนะครับคู่เปิดหัวครับในศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองครับ คู่นี้นี่ต้องบอกว่าหลายตลบยัดเข่าเข้าไปครับใกล้ๆเด้งเอาคว้าคอมาแทงเข่าแหมจังหวะตีนี่ถือว่าตีได้แรงเลยนะครับขุนณรงค์
โอ้โหต้นน้ำต้นยกสุดท้ายนี่ขุนณรงค์นี่ต้องบอกว่ามาดีเหลือเกินครับใช้ความใหญ่ความยาวครับไม่ปักหลักแล้วครับยกนี้เปิดเกมเดินครับเอาแล้วครับใช้ความยาวพยายามบดเบียดขยี้เข้าไปแต่ทางด้านของเด่นผาด่างก็ล็อกไว้ได้สวยครับดูครับล็อกคอแล้วก็ตั้งไว้ครับกรรมการปรีชาต้องแยกออกมาให้เริ่มกันใหม่ครับที่กลางเวทีเดินต่อครับทางด้านของขุนณรงค์
นี่ครับมาเปลี่ยนหน้าที่กันบ้างครับมาต้นๆนี่น้ำเงินครับเปิดเกมเดินทำครับ ตอนนี้เปลี่ยนกันครับมาเป็นฝ่ายแดงฝ่ายแดงครับขุนณรงค์เดินมา โอ้โห โอ้โหอ้าวไม่ล้มไม่ล้มครับมากลับมาคู่ขี้อีกครั้งหนึ่ง
คู่นี้นี่ดูว่าใครเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินนี่อาวุธจะดูว่าเข้าเป้าเลยนะครับยัดเข่าเข้าไปครับขุนณรงค์ เด่นผาด่างนี่ ดูว่าใช้ฝีมือครับตั้งรับจะเป็นยังไงครับเราเห็นเกมบุกของเด่นผาด่างไปแล้วนะครับมาดูเกมตั้งรับบ้างครับจะรัดกลุ่มแค่ไหนครับมาเดินขุนณรงค์ขยับแทงเข่าเข้าไปขวางยัดเข่าเข้าไปตั้งไว้อีกคนหนึ่งแทงอีกคนหนึ่งพยายามจะเน้นเนี่ยครับตั้งบิดมาวงในล็อกมาใช้แรงกันเยอะเลยครับ
โอ้โหไม่ยอมกันจริงๆครับนี่แหละครับคุณภาพของศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองครับ ยกสุดท้ายแล้วเวลายังเหลืออีกประมาณแค่20วินาทีแต่ว่าทั้งคู่ยังไม่หยุดครับดูครับยังใส่กันขย่มอัดกันชุดใหญ่ครับแหมด้านหลังที่มุมครับศักดิ์สงครามครับรุ่นพี่เทรนเนอร์นี่พยายาม ปรบมือให้กำลังใจแล้วครับอ่ะเดินต่อครับขุนณรงค์เบียดเข้าไปครับในช่วงปลายยกสุดท้าย เด่นผาด่างเองก็แหมมั่นใจแล้วครับต่างคนต่างมั่นใจครับ หมดยกสุดท้ายโอ้โหปรบมือดังๆแล้วครับ นี่คือคุณภาพครับของศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองครับคู่เปิดหัวเท่านั้นครับ เด่นขุนณรงค์ไกรศิรภพบ็อกซิ่งยิงครับกับเด่นผาด่างปอหลักบุญครับกรรมการพิชาเดินเก็บใบคะแนนครับคะแนนแรกกรรมการศาสตราสุภาสายสินชัยจุลวงศ์และใบสุดท้ายครับกรรมการชัยยุทธคำนเรศ หยิบคะแนนใบสุดท้ายแล้วหันไปที่ โอ้โหมุมแดงครับ ทางด้านของขุนณรงค์ไกรศิรภพบ็อกซิ่งยิมครับเอาชนะคะแนนไปแบบสุดมันครับ นี่คือ